เล่าเรื่องผีดุ บุญพาวาสนาส่ง ก็ทำให้เราได้มาพบเจอกันกับเรื่องราวความเชื่อของวิถีชีวิตของคนในอดีต ประสบการณ์จากเรื่องจริง ที่ถูกถ่ายทอดมาเป็นเรื่องเล่าขาน สืบทอดต่อๆ กันมา ช่องเล่าเรื่องผีดุ เดินไพร ตอนขัดห้างครั้งแรก เรื่องเล่าของหมู่บ้านลึกลับที่หายสาบสูญ ที่เคยข้องเกี่ยวกับหมู่บ้านละแวกนี้ เคยหาของป่า หาของมีค่าหลากหลาย นำให้สู่คนในเมืองได้ใช้สอย แต่บัดนี้หมู่บ้านแห่งนี้หายสาบสูญ จนไม่สามารถหาหลักฐานยืนยันว่าหมู่บ้านนี้ยังมีคนอาศัยอยู่ และหลักฐานที่บอกที่ตั้งของแหล่งที่ตั้งหมู่บ้านนี้ ก็ไม่มีใครสามารถยืนยันว่าอยู่ตำแหน่งใด รู้ว่าอยู่ทางป่าเขตทางด้านเหนือของประเทศไทยเท่านั้น พรานบุญผู้ที่ชาวบ้านละแวกนั้นนับถือ ท่านเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีคาถาอาคมและวิธีเดินป่าอย่างขมังเวทย์ เนื่องจากได้เรียนมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ของแกอีกนั่นแหละ แกเคยช่วยปราบเสือ ผีสางนางไม้ ที่ชาวบ้านละแวกนี้เคยพบเจอมาแล้ว ในยามที่เมืองศรีวิไลพึ่งพาแต่กลไกหรือเครื่องจักรที่คอยอาศัย แต่ในบ้านป่านี้ยังมีความเชื่อดั้งเดิมเกี่ยวกับผีสางนางไม้ สมิงพรายต่างๆ พรานบุญจึงนับว่าเป็นผู้มีอิทธิพลทางด้านความเชื่อของคนละแวกหมู่บ้านแถบนี้ แกไปไหนมีแต่คนนับหน้าถือตา หาข้าวหาปลาเลี้ยงดูเป็นอย่างดี นับว่าแกเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณของชุมชนในละแวกแถบนี้ ไม่ว่าจะเป็นไข้ป่าใดๆ แกก็รักษาจนหาย หรือภูตผีวิญญาณตนใดเข้าสิงกับคนในหมู่บ้านละแวกแถบนี้ ก็ต้องมาตามเฒ่าบุญไปช่วยไล่กวดผีต่างๆ พวกนี้ให้หนีหายออกไปจากหมู่บ้าน และนับจากนี้ไป ผู้ที่จะได้เฝ้าเรียนวิชาอาคมต่างๆ ก็คงจะไม่พ้นหลานชายสุดแก่นของแก มันชื่อเจ้าแก่นนี่เอง เฒ่าบุญพาเจ้าแก่นเดินป่าตั้งแต่ยังเด็ก เพราะแกก็เลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กนั่นแหละ ขนาดว่าตอนยังเด็กอ่อนก็เอาผ้าขาวม้าคาดอกอุ้มมันเข้าหาของป่า ยามโตมาอีกวัยหนึ่ง สัก 5 ขวบ 6 ขวบ ก็พาวิ่งเล่นในป่า ไม่กลัวเสือสางมารร้าย ปล่อยให้วิ่งเล่นในป่า ได้แต่มีแต่พวกสัตว์ต่างๆ คอยเป็นของเล่นให้แก่ไอ้แก่นนั่นแหละครับ ชื่อมันก็แก่นสมชื่อนั่นแหละครับ แค่เพียงวัย 10 ขวบ มันเดินเข้าป่าตัวคนเดียว ในละแวกแถวบ้าน มันยังสามารถจับไก่ป่าด้วยมือเปล่าของมันได้ ช่างเก่งเสียเหลือเกิน วิชาเหล่านี้ก็คงไม่ได้มาจากใครหรอกครับ ก็เพียงได้มาจากเฒ่าบุญเนี่ยแหละครับ คอยสั่งสอนวิชาความรู้ วิชาพรานป่าให้มันไป บัดนี้มันก็ 14-15 แล้ว มันก็อยากที่จะขัดห้างขึ้นไปยิงเก้งยิงสัตว์ใหญ่ หรือสัตว์ป่าที่เป็นสัตว์ร้าย เช่นเจ้าป่า เสือลายพาดกลอน หรือกระทิงตัวใหญ่ๆ แม่ ก็เด็กมันชอบเรื่องป่าดงพงไพรนี่แหละครับ แล้วมันก็ร้องขอเฒ่าบุญเป็นนักเป็นหนาหลายครั้งหลายครา ว่าอยากไปป่าทางด้านเหนือ บริเวณที่หมู่บ้านลึกลับนั้นหายไปจากพื้นที่ของประเทศไทย ซึ่งไม่มีใครได้พบเจออีกเลย เพราะมันได้ยินมาว่าสัตว์ป่าเหล่านั้นชุกชุมเป็นอย่างยิ่ง และก็มีสัตว์อีกหลากหน้าหลายตา ซึ่งไม่ค่อยมีคนพบเห็น มันอยากได้มาสักตัว เอาไปอวดเพื่อนในหมู่บ้านของมัน ว่ามันเนี่ยแหละได้ร่ำเรียนวิชามาจากเฒ่าบุญ เก่งกาจนักหนา มันอยากเป็นพรานเหมือนพรานบุญ ปู่แท้ๆ ที่ชุบเลี้ยงมันมาตั้งแต่เกิด มันพยายามเฝ้าถามพรานบุญอยู่เรื่อยมา ว่าอยากขึ้นไปขัดห้างที่ป่าทางด้านเหนือ และก็เป็นวันดีคือวันนี้ ที่เฒ่าบุญจะบอกองค์ความรู้ทั้งหมดที่มีในการขัดห้าง หรือสอนมันนั่งห้างเป็นครั้งแรกในชีวิต เฒ่าบุญพาไอ้แก่นเดินไปที่ในป่าลึก ระหว่างที่เดินไปนั้น ก็ให้มองหาเถาวัลย์เส้นยาวๆ แล้วตัดเส้นเถาวัลย์เส้นนั้น แล้วใช้ข้อศอกม้วนเข้าหลายรอบวง เพื่อจะให้มันได้ยาวและหนาแน่นที่สุด หลังจากที่ไอ้แก่นได้เถาวัลย์มาเรียบร้อยแล้ว เฒ่าบุญก็มองหาต้นไม้ที่จะพอที่จะขึ้นไปขัดห้าง พยายามมองหาอยู่เรื่อยมา จนเข้าเขตป่าลึก เมื่อถึงเข้าเขตป่าลึก พรานบุญได้จัดดอกไม้ธูปเทียนหนึ่งกำ พร้อมห่อใบตองมาเรียบร้อย ไหว้และปักไปที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่ง สวดบริกรรมคาถา พร้อมเอามีดที่คาดอยู่หลังเอว ยกขึ้นมาฟาดฟันไปที่ต้นไม้ต้นนั้น เพื่อทำพิธีเปิดป่า ปากก็ยังงึมงำท่องคาถาอยู่ แล้วก็เดินมาเด็ดกิ่งไม้ หักกิ่งไม้ลง ไอ้แก่น มึงจำต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ไว้นะ ส่วนไอ้ต้นเล็กที่กูหักกิ่งนี้ มึงก็จำมันไว้ให้ดี นี่แหละ ทางเข้าสู่ป่าใหญ่ ที่กูทำพิธีเปิดป่า ให้มึงได้ไปขัดห้างครั้งนี้เป็นครั้งแรก ระหว่างที่เดินป่าไปนั้น เฒ่าบุญก็มองหาต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่มีกิ่งก้านสาขากางออกมาจากต้นไม้ยาว เพื่อจะสามารถรับก้านห้าง และลูกห้างอีก 8 ถึง 9 ลูกเท่านั้นพอ แกสั่งให้ไอ้แก่นไปหาตัดริดต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ได้เป็นลำเสา เป็นคานห้างอีกหนึ่งคาน และอีกลูกห้างอีกประมาณ 8 ถึง 9 ลูก เฒ่าบุญบอกว่า ขัดห้างในแต่ละที อย่าขัดห้างเกินเก้าลูก เพราะว่ามันจะอยู่สบายจนเกินไป ไม่ทันได้ระมัดระวังตัวจากสัตว์ร้าย มานอนในป่า ก็อย่าอยู่สุขสบายเหมือนอยู่ในเมือง อยู่บ้านตัวเอง ต้องคอยระวังภัยให้กับตัวเอง จะหลับได้ก็ได้แค่หลับนก ให้เอามือกอดกิ่งไม้ เอาคอคอยพิงกับคานไม้ เท่านั้นก็พอแล้ว แค่ไม่ให้ตัวเองตกจากต้นไม้ให้ได้ พรานบุญสั่งให้แก่นปีนไปที่ต้นตะเคียนต้นหนึ่ง ซึ่งสูงเอาการ มีกิ่งหนึ่งยื่นออกมาจากต้นไม้ และยังมีกิ่งที่สองที่อยู่ใกล้กัน ยื่นกางออกมาตั้งออกเป็นมุมสามเหลี่ยม อันนี้ก็ง่ายละเชียว ที่พอที่จะให้ไอ้แก่นมันปีนขึ้นไป แล้วเอาคานไม้ผูกเข้าต่อกับกิ่งไม้นี้เป็นรูปสามเหลี่ยม หลังจากนั้นก็ให้วางลูกห้างได้ประมาณ 8 หรือ 9 ลูก แล้วค่อยใช้เถาวัลย์ค่อยๆมัดจนแน่นหนา อ้าว ไอ้แก่นมึงลงมาเอาปืนของมึงขึ้นไป หลังจากนั้นไอ้แก่นก็ปีนลงมาเพื่อที่จะมารับปืนจากปู่ของมัน เมื่อรับปืนเรียบร้อยแล้วก็ปีนขึ้นห้างไปอีกที อ้าวปู่ แล้วปู่ไม่อยู่กับผมหรอครับ เฮ้ย มึงอะนอนอยู่บนต้นนั้นน่ะดีแล้ว กูจะไปหาส่องมึงอยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละ อ่ะ นั่นแหละ ต้นทางด้านขวามือมึงเนี่ยแหละ ด้วยความเชี่ยวชาญของพรานบุญ แกก็เดินไปตัดกิ่งไม้และทำวิธีเดียวกับไอ้แก่นนั่นแหละครับ แต่ทำได้รวดเร็วและแข็งขันมากกว่าไอ้แก่นอีกหลายเท่า ไม่นานเท่าไหร่นัก แกก็ขัดห้างของแกเสร็จ แกตะโกนบอกมาว่า ไอ้แก่น มึงจำสิ่งที่กูสอนมึงไว้ได้ใช่ไหม ครับปู่ ผมจำได้ครับ หลังจากนั้นไอ้แก่นก็อยู่ที่ห้างของมันเพียงผู้เดียว เป็นการทดสอบจิตใจของมันในวัยเด็ก เพื่อที่ให้มันกล้าหาญเก่งกล้าขึ้น ได้เรียนรู้วิชาพรานต่างๆ จิตใจมันก็ต้องเข้มแข็งและอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียว วันนี้ลมแรงเป็นอย่างมาก อากาศเริ่มหนาวเย็นขึ้น เสียงจิ้งหรีดร้องระงมดังไปก้องป่าไปทั่ว ยามนี้เสียงที่ป่าดงพงไพรนี้กลับเงียบสงัด ไม่ได้มีเสียงใดแพร่งพรายเลย นานๆทีจะได้ยินเสียงค่างร้องโหวกเหวกพร้อมกับเสียงกิ่งไม้หักลู่ลมลงมา ไอ้แก่นอยู่คนเดียวบนห้างที่ขัดอยู่นี้ในวัย 15 ขวบ มันก็ยังมีความกลัวหลงเหลืออยู่บ้าง บางครั้งก็ได้ยินเสียงคนมากระซิบข้างๆหู พอหันไปดูอีกทีก็ไม่เห็นจะมีอะไร บางทีก็มองไปเห็นตาสีแดงเถือกโผล่ออกมาจากทางพุ่มไม้ พอจ้องมองให้ดี มันก็คือสัตว์ป่านั่นเอง จะรีบคว้าปืนออกมายิงก็คว้าไม่ทัน เพราะตนยังไม่ได้ทันเตรียมตัวที่จะยิง เนี่ยแหละนะ กว่าจะเป็นพรานป่าได้ ต้องฝึกปรือตัวเองอีกเยอะ หันไปมองทางขวาทางทันใด เมื่อมีเสียงลู่ลมตามมา เหมือนคล้ายมีคนเดินอยู่ทางด้านล่าง แต่จ้องมองให้ดูชัดๆ มันเป็นเพียงเงาไม้ที่ลอดผ่านจากแสงจันทร์มานั่นเอง เอาซะไอ้แก่นตกอกตกใจ เมื่อมันตั้งสติตัวเองได้แล้ว คราวนี้มันพร้อมที่จะยิงสัตว์ร้ายใดๆ ที่เดินผ่านห้างของมันในคราวนี้ มันจะเตรียมพร้อมและยิงเป็นอย่างดีแน่แท้ ขณะนี้ไอ้แก่นได้กอดถือปืนกระชับ สายตาก็มองส่องไปดูทางด้านล่าง มา ซัดเข้าให้เป็นไงล่ะ โดนจังๆเลย เราก็มีฝีมือเหมือนกันแฮะ ไอ้แก่นพูดกับตัวเองอย่างภูมิใจที่ได้ยิงสัตว์ร้ายด้านล่างได้ตายลงในเพียงนัดเดียว มันก็เป็นหมูป่าตัวใหญ่ ส่วนหัวของมันดูใหญ่มาก และเห็นตรงเขี้ยวของมันทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ดูโค้งเงาเกือบเป็นกำไลได้แล้ว ไอ้แก่นนึกในใจ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะหามมึงกับปู่ไปแล่เนื้อถลกหนัง เอาเขี้ยวของมึงไว้เป็นกำไล ไว้ดูต่างหน้า ว่านี่คือการยิงหมูป่าขัดห้างของมันในครั้งแรก หลังจากนั้นมันก็ยังเฝ้าดูสัตว์น้อยใหญ่ที่วิ่งใต้ห้างมัน ในค่ำคืนนี้เหมือนไม่ได้กลัวเสียงปืนมันอีกต่อไป แต่ไอ้แก่นก็คิดว่าเพียงเท่านี้ก็พอสมกับราคาคุยที่มันคุยกับเพื่อนมันไว้ในหมู่บ้าน หลังจากนั้นมันก็เฝ้าดูหมูตัวนั้น จนมันผล็อยหลับไปโดยไม่รู้ตัว พ่อรูปหล่อ มาทำอะไรอยู่ที่นี่ เธอนั่นแหละ เสียงที่มาตามลมนี้ทำให้ถึงไอ้แก่นสะดุ้งตื่นขึ้นมา เมื่อมันเลี้ยวมองไปดูทางด้านขวา มันก็บังเกิดเห็นภาพหนึ่ง แสงไฟสีส้มสว่างวูบวาบมาตรงกลางป่า ค่อยๆลอยมา ค่อยๆลอยมา แล้วจากนั้นเองก็มีผู้หญิงนางหนึ่งโผล่ออกมาจากเงามืด เดินออกมา แล้วมาเงยหน้า มองไอ้แก่นอยู่หน้าขัดห้าง ไอ้แก่นเหลือบตามามองผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นได้แต่ยิ้มแล้วค่อยๆเดินไปทางด้านหน้าของห้างของมัน เมื่อเดินไป ไอ้แก่นด้วยความสงสัยนี้ รู้สึกคล้ายเหมือนถูกมนต์สะกด ผู้หญิงอะไรจะสวยขนาดนี้ ด้วยตัวก็เข้าวัยหนุ่มแล้ว ไม่เคยได้เจอหญิงสาวที่งดงามขนาดนี้ จึงทำท่าจะเอ่ยและทักเรียกออกไป และแล้วผู้หญิงคนนั้นก็รีบกลับหันมามองหน้าไอ้แก่นอีกที สวยอะไรขนาดนี้ ขณะนี้ไอ้แก่นคล้ายถูกมนต์สะกด ค่อยๆป่ายปีนลงมาเพื่อหาผู้หญิงคนนี้ เมื่อเจอกับผู้หญิง ผู้หญิงก็บอกว่า เธออยากไปเที่ยวที่หมู่บ้านฉันไหม เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเที่ยว พูดจบผู้หญิงคนนี้ก็เดินนำหน้าไอ้แก่น ไอ้แก่นเดินตามไม่รู้ตัวเหมือนคล้ายโดนมนต์สะกด คล้ายมีลำแสงหนึ่งพาดผ่านตั้งแต่ใบหูไปจนถึงข้างหน้า และผู้หญิงที่อยู่ข้างหน้านี้ก็ย่อตัวลงกระโจนขึ้น แต่ภาพที่ผู้หญิงกระโจนขึ้นไปนั้นกลับกลายเป็นเสือตัวใหญ่ๆลายพาดกลอนกระโดดออกไปทางเบื้องหน้าเข้าป่าลึก ไอ้สมิงร้าย มึงนี่กล้าดีจะกินหลานกูหรือไง เสียงด่าคำรามของตาเสือเฒ่า เฒ่าบุญตะโกนด่าออกมาทันใด ไอ้สมิงร้ายตัวนั้นกระโดดกระโจนเข้าป่าโดยไม่เหลียวหลังหันมามอง เสียงปืนนั้นทำให้ป่าเปิด เสียงสัตว์ร้ายต่างๆ ร้องโห่ร้องก้องป่าในทันใด ไอ้แก่นผู้อยากเป็นพรานป่า ตอนนี้ได้แต่ยืนตัวแข็งมองเห็นภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าของตน เป็นเพียงเสือร้ายกระโดดเข้าป่าไป จนทำอะไรไม่ถูก ไอ้แก่นเอ้ย เจอแค่นี้ก็ตัวแข็งแล้วหรือ โอ้ย กูต้องสอนมึงอีกเยอะเลย เอาไป ปีนขึ้นบนห้างไปนอนเลย ไปเดี๋ยวนี้ ยามเช้าขณะที่หามหมูป่าเข้าไปที่หมู่บ้าน พรานบุญก็เล่าเรื่องราวต่างๆ ตั้งแต่เห็นเสือลงมาด้อมๆ มองๆ ขณะที่ไอ้แก่นยังนอนเล่นอยู่บนห้าง ไม่ทันได้สังเกต มันก็จ้องหน้าไปที่ไอ้แก่น เฒ่าบุญเห็นไอ้แก่นคล้ายถูกมนต์สะกดสมิงร้ายตั้งแต่แรกแล้ว เห็นปีนป่ายลงมาทางด้านล่าง ก็เอามือประทับบ่า เตรียมส่องเล็งเสือร้ายนั้นทันที พอเห็นหลานชายของตัวเองเดินไปหาเสือร้าย และเสือร้ายหันมามองหน้าไอ้เจ้าแก่น ทำท่าจะโง้งคอกัดเจ้าแก่น เฒ่าบุญก็สาดกระสุนปืนใส่เข้าที่กลางลำตัวของสมิงร้ายตัวนั้นทันที แต่ปรากฏว่ามันช่างเก่งกาจยิ่งนัก หลบกระสุนพรานบุญกระโดดเข้าป่าลึกไปทันที จริงๆ แล้วพรานบุญคืนนั้นไม่ได้นอนเลย เพียงแต่คอยเฝ้ามองดูหลานชายตัวเองตลอดทั้งคืน แกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับเจ้าแก่นได้ฟัง พร้อมกับเสียงหัวเราะไปตลอดทาง ฮ่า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  ไอ้แก่นเอ้ย ยังต้องเรียนอีกเยอะ เดี๋ยวคราวหน้ากูจะพามึงไปตอกทอย ปีนภูเขาสูงทางด้านนู้นเว้ย ฮ่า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  ต้องเรียนอีกเยอะ เสียงหัวเราะของเฒ่าบุญดังไปก้องป่า พร้อมด้วยสีหน้าของไอ้แก่นที่ดูจ๋อยหน้าเหลือสองนิ้ว ก็ยิ่งทำให้ทานบุญหัวเราะดังขึ้นอีก ฮ่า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  ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆ ที่ติดตามฟังช่องเล่าเรื่องผีดุ
เดินไพร
ตอนขัดห้างครั้งแรก หวังว่าคงสนุกกันนะครับ และเดี๋ยวพบเจอกันใน EP ถัดไป ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมจะทำสัญลักษณ์ไว้ให้ตรงนี้ และในช่องก็มีเพลย์ลิสต์ให้เลือกฟังอีกมากมาย ผมก็จะทำไว้ให้ทางด้านขวามือนะครับ แล้วพบเจอกันในช่องนะครับ สวัสดีครับ